ดีสบายดีมาทุกคนเดินนอะนยินดีตอนรัาทุกๆคนเข้าสู่ซ่องน้องรถจนาลงสารอีกแล้วเนาะมื้อน,นี้ก็มาเจอกันยามสวยๆค่ะวันนี้น้องจะเอาเอายาที่น้องรถตัดไว้ให้นมาตากเนาะทุกคนเพราะว่ามื้อน,นี้แดดแหงขนาดเลยยนะุ่ยยังจันแดดแหงขนาดเลยเนาะตอนนี้น้องรถก็เกรียยอาหากอาบน้ำแล้วเนาะวันนี้ก็ใส่สุดที่อู่เอาให้ด้วยค่ะน,นี่นะคะทุกคนเป็นยังไงบ้างคะเหมือนคนทองมากเพราะว่าซ่องนี้ตุยนะ้ยเนาะนี่นะคะทุกคน ยาที่น้องรถตัดไว้นะคะนี่นะคะก็ประมาณนี้วันนี้แดดแรงมากก็เลยว่าจะามาตากอ่ายาอันนี้ขนาะดเออกระแม่เนาะมีพี่ๆมาคอมเมนต์เนาะกินลายบบดีเมนแล้วเนาะกินลายกับโบดีเนาะเพราะว่าอันนี้มันเป็นยาดีตันส่งค่ะนะตันส่งขึ้นแล้วเรากินให้มันรุดเนาะ้ามันรุดแล้วเราก็ต้องไปกินเนาะทุกคน มันรุดแล้วเฮาไปกินแหงซีรุดลเลแหงสิเมยเนาะเวลาเฮาอ่าต้นทรงขึ้นหรือเป็นบาหวานสินะแล้วเฮาก็มากินกินแล้วมันดีแล้วเฮาก็เศาเนาะก็กินลายกับบดีมีพี่ๆมาคอมเมนต์เนาะมีพีเอฟซีมาคอมเมนต์ม, F มา,มมมากินลายบุดีเดอ้อเนาะแล้วกาพินว่าขนาดคนปลูกบะฮูซื้อแล้วอันแล้วผู้เบิ้งซีฮูซื้อได้ยังไงเนาะอันนี้น้องรถกับบะฮูซื้อแท้เนาะอ่า ก็คือยานี่เฮากะตั้งซื้อให้ว่ายาดีตันส่งแล้วก็ดีเบาหวานเนาะกระเบิดเฮาโบฮูซื้อแบบแท้ๆมานาแบบแต่เราท้องทิ่นมันกระเอินบวกคือกันเนาะบางท้องทิ้นกระเอินยานั่นนึ่งบางท้องทิ้นกระเอินแบบนึ่งสินะเฮาก็เลยบฮูวันนี้เฮาก็เลยว่าจะมาตากนะคะเพราะว่าแดดแรงมากเดี๋ยวให้ดูนี่แดดฮอนแหงเบิงมันซ่องเข้ามาในเหือน ไม่อยากออกไปเลยร้อนมากร้อนกว่าลองซานอีกแต่ว่ามันกระล่เลยเบิ่งท้องฟ้าทุกคนแจมใส่มากเลยเบิ่งพักอยู่ทางนอกจนมาแห้่วเนาะน้องรถไม่อยากออกไปเลยเดียว 5, ห้ามวกใส่ก่อนเพราะว่าร้อนมากค่ะทุกคนอันแดดอยู่ที่เบียงจันนะฮอนแหงเด้อฮอนกูอยู่ที่ลองซานนะคะวันนี้น้องรถก็ใส่ชุดที่อู่ออกให้เป็นครั้งแรกนะคะเพราะว่าไม่มีโอกาสใส่เนาะ น้องรถไปล่องซาลากาแบบว่าเข้าป้าเข้าดงเนาะทุกคนแบบว่าแบบแรียนแต่งตัวแบบใส่ชุดจังซีฮานามาเวียงก็เลยว่ามีโอกาสใส่ก็เลยว่าใส่นะคะวันนี้น้องรถก็จะออกไปตากยาก่อนนะคะทุกคนว่าเด็ดร้นแรงไม่อยากออกไปเลยเดี๋ยวใส่กระเจีเ๊ยไข่กระเจี๊ยดเอเนาะเพราะว่าเรือนน้องรถมันเป็นกระเจี๊ยปิดประตูจังซีนะคะทุกคน แล้วก็ใส่โู่เอาเนาะใส่สู้เอาเอ,อ,าอาประตูม้วนนี่เพื่อนหากก็มาใส่ให้เนาะเวลาออกไปตั้งแขงก็จึงใส่เนาะแต่ถ้าบได้ไปใส่เอาก็ใส่แันเขาใส่แต่กระ,ะเจนนี่แล้วก็แล้วนี่ไม่อยากออกไปเลยร้อนมากาทุกคนพักนงรุดจิวเฮวเฮวแอบยับเลยฮอนแฮงบึงตะเดดเลยทุกคนโอ้รอ้รอนรอ้รอนรอ้รอนร้อนมันส่องเข้ามาในเรือนด้วย เดี๋ยวเอาเอาพักเอาอันนี้เดี๋ยวน้องรสจะตากใส่อันนี้นะคะอันงอมของกลิ่นเนาะนี่โหลงไปเดี๋ยวมันแห้งแล้วเราจึงมาเบิ้งเนาะว่ามันสิเป็นจังไรเพราะว่าบกเคยเห็ดแห้งจะเคื่อมีแต่ต้มกลิ่นแบบทางดิบเลยเนาะต้มกลิ่นแบบดิบแบบนี้เลยบริเฮ็ดแห้งจะเครื่อแต่ว่ามื้อนี้น้องรสจะมาลองทําเป็นแบบเหมือนซา ลายแหงตัดเวลาตัดหมาลายลายแหงนะทุกคนยิ้วลงไปตากใส่อันนี้เลยเพราะว่าบ่มีย็นกระถางแล้วนะเดี๋ยวมันแห้งแล้วเดี๋ยวน้องราจะเอามาส่งให้ดูนะคะว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวอยองใส่หังรถนี้น่าจะได้นะ,ะฮะรอ้รอนเองร้อนมากเลยทุกคนเดี๋ย่าหอาใส่นี่ก็ได้น่าจะได้ เบิง่งฝุ่นเบิงทองฟ้าเบิงเด็ดทอนแหงอ,อยู่บกเกินห้านาทีเขียวแน่เลยนี่อันนี้ก็ตัดเมื่อวานาาน,นี้พ็ป้าให้มันโป้งอีกยู่เหินน้องรถนี้น้องรถจบไปให้เบิ้งว่ามียาอ,อย่างเด็ดเนาะนี่ขูดเบิ้งใบจนแห้วความเดียทอน อันนี้ก็ยาเลยทุกคนอันนี้ก็ยาคือกันอัญญยาแก้แพแบบต้มกินแบบยา่อนพิษนะเขาเอินอ่าอะไรนะนูก็ลืมแล้วต้มกินได้ตลอดอันนี้นะแบบยา่อนพิษแม่เอามาแต่ลองสารเนาะเอามาแต่เหอนแม่แล้วก็มียาอันนึงอีกเออนี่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 อันนี้ก็ยาอันนี้แม่นหอมบวเลือดเนาะ หัวมันจะคือห้องบัวแล้วก็เป็นส mm ีแดงๆเขาเอื้นห้องบัวเลือดอ,อันนี้น้องรถก็เอามาันเอามาปลูกไว้นะคะเอามาไว้ต้มกินเพราะว่าน้องรถแบบหัวใจไม่ดี mm hmm. คือน้องรถเป็นแบบหัวใจเห็นไะทุกคนหัวใจสัน้นโอ้ยร้อนเข้าห่มก่อนคือคือน้องรถขนาดเป็นหัวใจสัน้นนะทุกคนแบบหัวใจสัน้นแบบตกใจหรือว่ามเมื่อย แล้วหัวใจสิเต้นไวและก็หัวใจสั้นและการให้แบบหห้ใจบ่ทันเอียงประมาณนี้เ <c oughs> วลาน้องรถนอนสิเวลานอนแล้วแบบมีคนมาปุ๊กแล้วเขาตื้นนะหัวใจน้องรถยีเต้นแบบขอนสั้นๆๆอ <c oughs> ย่างนี้แล้วฮตดให้น้องรถทันเมื่อยเนาะน้องรถกับบอกว่าต้องได้กินยาอนใดเพราะว่าน้องรถเป็นคนเมื่อยง่ายว่ายังซีซาเป็นคนหัวใจสั้น วัดสีบีกวดอยู่แต่ว่ายัางบ่ทันได้ไปเนาะเป็นมาโดนแล้วหลายปีแล้วนะคะโอเคเดี๋ยวน้องรถอันเดี๋ยวมันแห้งแล้วน้องรถจะเอามาให้เบิกงว่ามันเป็นจังไดแล้วก็จะเอามาส่งให้พี่ๆดูว่านำมันเป็นสีจังไดเนาะสบายดีกันทุกคนมันนี้ก็สบายดีกันอีกแล้วของวันที่สามการาตากยาของน้องรถเนาะเดี๋ยวจะมาให้เบิกเนาะทุกคนว่ามันแห้งสำเร็แล้วนะคะนี่นะคะทุกคนนี่ อันนี้ก็ตากได้สองสามมือ้อสามมื้อแล้วเนาะทุกคนมันก็กรอ,อบแล้วนะคะแต่ว่าเสียทีน้องรดเห็ดอ่าเห็ดอันนี้ใหญ่เกินไปเนาะเห็ดมันใหญ่เกินไปตัดใหญ่เกินไปเนาะนี่มันกระแหงแล้วได้ทุกคนมาดังกรอบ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 ,อบแล้วนะคะเดี๋ยวน้องรถก็จะเอาไปเซ่ใส่น้ําให้พี่ๆดูด้วเนะว่ามันเป็นยังไงเนาะบางทีพี่ๆอาจจะหองว่ามันเป็นยา่อียงนะคะ เดี๋ยวน้องรุจะซอกเอาตรงนี้ฟ้ามันบ่ค่อยแดดแห้งนะก็เลยว่ามันนานแห้งเนาะอีกอย่างเขาบบมีนตากได้เขาก็เลยว่าเอาใส่อันนี้นะคะเดี๋ยวน้องรุจะเลือกเอาตัวที่มันอันนั้นแล้วก็เอาไปใส่น้ำฮ้อนให้พี่ๆดูนะคะอืมมันก็บันแห้งละเลยแต่ว่ามันเป็นอันนั้นแย่เกินไปมันเป็นมันเป็นอันนั้นแย่นะเป็นแผ่นแย่ กนี่นะคะได้ละสมีเนาะเดี๋ยวลองดูจะเอาใส่น้ำหอนแล้วก็เอามาให้พี่ๆดูนะคะว่ามันเป็นเยี่ยงไรนะคะอันนี้ก็เป็นมือที่สามโครงการตากเลยเนาะมันก็แห้งได้แล้วแต่ว่าอ่าเอาเข้าห่มมันกานนั่นคือเก้าเลยมันก็ยุบบ้านหามาใส่แดดมันก็กรอบทีนะมันยังบันแห้งดีเนาะเดี๋ยวอีกประมาณส่งสามมือ เดี๋ยวน้องรถก็จะเอาไว้ถุงแล้วก็เอาไว้กินเนาะนี่เดี๋ยวน้องรถเอาไปใส่น้ำฮ้อนก่อนเนาะน้องรถจะหลงเอาน้ำฮ้อนใส่เนาะว่ามันซีเป็นจังใดเดี๋ยวฮ่อซีปะไว้ประมาณห้านาทีเนาะเดี๋ยวห่อซีเบิ้งว่ามันซีเปียนสี่หรือบอ่อเนาะเพราะว่าขั้งแรกที่เอามาเฮ็ดตากแหง้งแล้วามาใส่จังซีเนาะปกติน้องรถจะเอาใบดิบมันมาต้มเลยเนาะ เดี๋ยวเฮาเอาอันนี้ให้มันจมจมจมเดี๋ยวเฮาสิมาทาเบื้องสีมันสิเปี้ยนบอกเดี๋ยวจะเอาอันใดปลุกใบก่อนเนาะเดี๋ยวงรถจะเอาจ๊กง้อมไว้นี่เพื่อให้ความฮอนมันคงที่นะคะเดี๋ยวมาทาเบื้องอีกห้านาทีว่าสีมันสิเปี้ยนหรือบ่เนาะดีแท้ต้มคือสีคักทุกคนเพราะว่าสีมันจะออกดีเนาะ เดี๋ยวถ้าเบิ้งอีกห้านาทีน้องรถจะมาเบิ้งอีกแทงแทงทุกคนแล้วแล้วผ่านไปห้านาทีเนาะทุกคนนี่สีมันก็นจะเปลี่ยนเป็นยังสีโอเป็นสีม่วง,งแดงเนาะอันนี้มันยังออกบวมมืดได้ทุกคนเบิง้งน้ำยามยังออกบวมมดเพราะว่าน้ำมันยังฮอนบเติมที่ฮะนะน้ำยามันก็นยังซียูนในใบมันเนาะนี่ใบมันยังออกบวมมืด สีมันก็บซอออประมาณนี้นะคะทุกคนออกแบบม่วงแดงก็เขาชิกินเขาก็ต้องตักเอานี้ออกก่อนเนาะเพราะว่ามันมกินมันมันก็จะมีกินแบบกินออกแบบใบไม้แหละทุกคนมันซินออแบบเขียวๆกินแบบกินแบบอะไรบ่วงสิบรรยายเลยเนาะนก็ชิประมาณนี้นะคะทุกคนยาที่น้องลดบ้านยาดีโรคโรคอะไรนะโรค เบาหวานและการลูกอ่าความดันลูกอ่าตันส่งเนาะเวลาน้องรแสแซน้ำหอนมาเสนอ,อกมาประมาณนี้ดีแท้เป็นตมน้มน้ำห้อนแล้วทอกใส่เนาะเพราะว่าอันนี้มันยังฮ้อนบ่เต็มที่รละยามันยังบ่อกดีนะทุกคนนี่ปกติมันต้องแ่งกว่านี้เลยเดี๋ยวน้องรถจะกินดูน้องรถบีบเป็นก้อนน้อยแล้วมันมีเี้ยเนะต้องได้โงก่อน น,น้ำมันยังบอนแล้วยามกับ,บโบอกดีเนาะอันนี้ก็อย่าที่น้องรถเท็ดไว้เดี๋ยวสีตากให้มันแห้งๆจนมันเป็นแบบดำๆพูดเนาะแล้วจึงสีอามาส่งแบบสากินเทอละน้อยนะคะคก็ร็จแล้ว สีมันงามเลยทุกคนสีมันงามงาม,งามแดงแบบแดงคือเลือดแต่ว่าอันนี้มันเป็นออกแบบสีม่วงมวงเอาเป็นแบบสีม่วงๆซุมพูซุ่มพูโบแดงไปไหนเนาะถ้ามันแดงแท้เนี่ยมันสีแดงแบบแดงปี๊ดเลยแดงแบบกรรมเลย แต่ว่าอันนี้น้ำบรหอสนีแทบเป็นต้มเอา,เอา,เ,อาเอาอันเอายาใส่แล้วก็ต้มให้มันฟดฟ,ดฟดจนยามันออกมดอันนี้ยามันยังบรอกมดทุกคนสังเกตเบื้องมันยังสีเป็นสีดำดำเขียวๆ,ๆอยู่เนาะน,นี่โอเคค่ะอันนี้ก็ยาที่น้องรถตากไว้เนาะทุกคนก็นซี่มีไล่ยูยังมีอีกอยาอันนึงยาแบบแก้แพ้ยาถอนพิษยาแบบอ่าอันนั้นเขาเอินทองผันซังเนาะตัวนั้นมันแสบกินแบบ บเป็นอย่างกระกิ่นกระได้ต้มกินแบบเป็นประจำมันก็จะแบบล้างซอนพิษอยู่ใน่างกายเราเนาะตัวนั้นก็คักคือกันเนาะโอเคค่ะคลิปนี้ก็บรมีอะไรมากนะคะก็มัดต้มออยาให้เบิ้งเนาะว่ายาอันนี้มันเปลี่ยนสีเนาะทุกคนงามโอเคค่ะถ้าไพรมัคคลิปนี้ก็ฝากากดไลค์กดแชร์ให้น้องโรดีเดินเนาะส้วนนี้ก็อยู่ในหัวเงินไป่ได้ออกไปใส่เลยเนาะโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหนา้าเดินบ๊ายบาย